ครับ สวัสดีชาวเพจบัญชาของมะลิสุรินทร์ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดเองก็แอดมินเองพามาชมนานะครับ ชมความคืบหน้าของ ต้นข้าวของเราที่เราหว่านไปเมื่อประมาณสัก2 อาทิตย์ที่แล้วครับ ตอนนี้งอกได้ประมาณสักโอ้โหมองไปด้วยสายตานะครับ ก็เต็มพื้นที่นาแล้วนะครับ แต่ก็ยังดูบางๆนะครับ แต่รอน้ำมาแล้วก็เดี๋ยวเรายิงฮอร์โมนเร่งแตกกอนะครับ เดี๋ยวทำให้ข้าวก็ดูเต็มนาแล้วก็สวยเขียวมากกว่านี้ครับ ตอนนี้ก็พอดูได้ครับ เดี๋ยวแอดมินพาเดินชมนะครับ นะครับ หลังจากหว่านข้าวมาประมาณ2 อาทิตย์เนี่ย ดู เริ่มขึ้นเริ่มสวยงามนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ นี่ฝีมือผมเองนะครับฝีมือแอดมินในการหว่านข้าวครับ สองนาเล็กนี้ ความห่าง ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ในการหว่านข้าวครับด้วยฝีมือแอดมิน นี่ ขึ้นได้ระดับพอดีแล้วครับ นี่ครับพาเดินดูครับทั่วบริเวณ จะสวยงามขนาดไหน นี่ครับ แนวลึกครับอันนี้แนวนาแนวขวางครับ อยู่ฝั่งทิศใต้ของนาครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ประมาณสัก4 โมงกว่าครับพระอาทิตย์ก็ ร้อนใช้ได้ครับ เดินมาสู้กับพระอาทิตย์ซะหน่อย นี่ครับ เริ่มขึ้นแล้วครับขึ้นระดับนี้ถ้าอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งน้ำมาก็จะพอดีครับ ถังเก็บน้ำไว้ก็ทำให้ข้าว เขาเรียกอะไร เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นครับ ข้าวก็เขาเรียกนะ จะงอกยาวนะครับ นั้นยาวไปถึงกระท่อมฝั่งนั้นนะครับ เดี๋ยวเดินดู ทางนี้ก่อนครับ นี่ครับ ฝีมือการหว่าน กับการปั่นดินของแอดมินเองครับ นี่ครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพลางๆครับ ยามเย็นครับ แดดก็ยังมีแดดอ่อนๆอยู่ครับ อากาศกำลังดีครับ ท้องฟ้าก็ มีเมฆ พอประมาณครับ เมื่อตอนบ่ายตอนเที่ยงครับเห็นเมฆตั้งเขาคิดว่าฝนจะมาซะแล้วแต่นี่ยังไม่มาครับไม่เป็นไรครับมาอีก 3-4 วันค่อยมาก็ได้ครับ นะครับข้าวเริ่มโตเต็ม งอกเต็มพื้นที่นาทั้งหมดแล้วครับ เริ่มเห็นเป็นสีเขียว แต่ถ้ามีน้ำมามันจะสวยกว่านี้ครับ ครับ ส่วนฝีมือการตัด หญ้าในคันนาให้เดินง่ายคือเป็นฝีมือพ่อแอดมินเองครับ ช่วงแอดมินไปขายหวยครับแกก็จัดทางเดินไว้เดินดู เดินชมนาครับ อีกอย่างก็จะทำให้พวกหนูพวกอะไร พวกงูพวกอะไรไม่มาอาศัยอยู่นะครับ ไม่อันตรายเวลาเดิน สำรวจนาตัวเองนะครับ นี่นะครับ ได้บรรยากาศครับ เย็นๆก็มาเดินชมครับตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงที่มาดูความเรียบร้อยของนานะครับยังไม่ได้ทำอะไรต่อนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวประมาณสัก20 วันเราต้องมาเขาเรียกว่าเพิ่มสารอาหารให้กับข้าวนะครับก็คือเป็นฮอร์โมนครับยิงฮอร์โมน เร่งการแตกกอครับ เพื่อให้ข้าวมันแตกกอและเต็มพื้นที่เร็วมากขึ้นครับ นี่นะครับ บรรยากาศสวยงามครับ ตอนนี้นก บินร้องระงมครับ แม่ ช่างดีเสียจริงๆครับ นี่ครับ ถ้าใครจำได้คือท่อที่เราฝังไว้ครับเตรียมการไว้ นี่ก็เป็นนาใหญ่ สองนาของเรานะครับ ก็งอกอยู่ แล้ว พอประมาณครับตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอน้ำมาแล้วครับ แล้วก็ยิงฮอร์โมนเร่งการแตกกอของข้าวนะครับ ฮอร์โมนนี้ก็เป็น สารจุลินทรีย์นะครับ นะครับ โอเคครับ